แผนมาโคตรเยอะเลยเราต้องวาง
ใช่เหรอ
EMP เป็นดอกไม้จันทร์อย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แผนมาโคตรเยอะอ่ะ
ทำไมมันกากจังอ่ะ
สุดท้ายแม่งท่าดีทีเหลวอีกแล้วพอแพ้
ทำไมมันกากจังอ่ะ
มันต้องขี่ไปนิดนึงก่อนหรือเปล่าลุง
ไฟสองปุ๊บผมปิดหน้าเลยอ่ะโอ้หน้าเงิบเลย
เกี่ยวไหม
วางเป็นดอกไม้จันทน์เลยเหรอ
แผนมันเยอะจริงอ่ะ วางเป็นดงเป็นดอกไม้จงไม้จันทร์เนี่ยฮะ
ทำไมลุงฟรีนานจังลุง
มันได้แค่นี้วะ
ไหนไหนเนี่ยเดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมขอลองทำให้ลุงดูหน่อย
ทำไมมันได้แค่นี้วะ มันแล้วแต่รถปะ รถคันอื่นมันพุ่งจี๊ดเลยนะเว้ย อุ้ย อุ้ยทำไมอันนี้มันเกียร์อะไรอ่ะ
โดนเนี่ยแครอทไล่แล้ว
ทำไมมันแหละมันเร็วจังวะ
เกียร์หนึ่งแล้วก็ไปเกียร์เจ็ดเลยครับลุง
มันไม่ใช่หมายถึงตอนบูทอะเกียร์
นมอะไรอ่ะนมหน้าอะไรวะเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันของผมมันของผมฟังเสียงท่อลุงมันจะแบบจังหวะตัด
เฮ้ยโดนว่ะ <laughs> เฮ้ยมีแต่เฮ้ยไม่มีแต่คนร้องอ่ะเจอแครอท
ตึงอยู่คนเนี้ยตึงอยู่
มาโคอ่ะเปิดอยู่มาโคเปิดอยู่
มีแต่คนร้องไอ้เหี้ยเจอแครอท
เปิดอยู่
ลอ
เออ
งดูไหมครับลุง
ทำไมมันแรงจังวะ
มันของผมมันฟังเสียงท่อลุงแบบมันเหมือนจังหวะ
เสียงท่อมันจะเป็นยังไง
ท่อมันจะเหมือนจังหวะท่อตัดอะลุงแบบ <tsk> อย่างเงี้ย
ใช่ปะ
ถ้าเกิดว่าไม่ติดก็ จะเดินหน้าไปนิดนึงอะไรเงี้ย
ไม่เห็นมีเสียงเลยผิดผิดผิดอ่ะ อุ้ยทำไมเองทำแรงจังวะ
ลุงลุง ลุงลองแบบขี่ไปสักนิดนึงอ่ะลุงแล้วก็แบบเออนั่นแหละแต่ว่าไม่นานไม่นานลุงของลุงเหมือนแช่นานไปอุ้ยนี่ไงอ่า
อ๋อได้ละ กูไม่ได้เปิดแต่กี้นี้กูปิดกูใช้อันนี้ใช้แบบว่ากดธรรมดานะไม่ได้ใช้มาโคร
อ๋อ นี่ไงลุง
อ๋อเนี่ยอันนี้ธรรมดาอันนี้กดเอาแต่ถ้ามาโครมันเหมือนมันใช้ไม่ได้วะ
มัน ฮะมันมี macro ด้วยเหรอลุง
ใช่ ใช้กับคันนี้ไม่ได้วะมาโครอะ
อืม ของผมไม่ได้ใช้ macro ของผมกดเอาแบบปกติอะ
เนี่ย
มันเหมือนจะมีจังหวะแบบบางทีมันขึ้นเกียร์เจ็ดอะแต่ว่ามัน200นิดๆอะแต่บางทีมันก็เกียร์เจ็ดแล้วไป300เลยอะลุง
มาโครมันเลี้ยวได้ด้วยไง
อุ้ย
มันเลี้ยวได้ด้วยไงแบบเลี้ยวแบบว่าแบบเนี่ยพอเลี้ยวปุ๊บก็กดเลยเนี่ย
เลี้ยว โอ้ยอย่างนั้นจะโกงเอานะ แต่
มันไม่ต้อง
เวลา
มันไม่ต้องแบบสามปุ่มไงสามปุ่มแม่งไม่อย่างงงอะ
แต่ถ้าเวลาเลี้ยวปกติบางทีกดแค่แบบขับอย่างเดียวบางทีมันพุ่งไปเลยลุงเวลาเลี้ยวอะ
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เลี้ยวปุ๊บมันก็พุ่งไปเลยเหรอขอลองรถพวกนี้ด้วยพวกแท็ก
เออ
ขอลองแท็กหน่อยได้ไหมครับ
นะครับ
ครับ ลองแท็กไป ทำไมมาโครมันใช้ไม่ติดวะ เป็นไรวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ผิดมันก็ไม่ผิดแหละเพราะว่าเราก็ไม่ได้
ฮัลโหลครับพี่
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ว่าไงพี่
ลุงสวัสดีครับลุง
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ผมหลานลุงเองจำได้ไหมเนี่ย
ใครวะ
เนี่ยหลานหน้ายาวเนี่ยลุง
ไอ้จ่องเป็นไรอ่ะ
ใช่เหรอมึงย่ายาวเหรอ
ยาวไม่น่าลุงดูดิ
เออวะทำไมหน้ามึงยาวกูเจอคนแข่งมา
ลุงครับผมเคยโดนลุงกดด้วยนะ
มึงคือเวทเหรอ
ผมเวทเองลุง
โอ้มึงสัจกรรมมาทั้งเสียงเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงสัจกรรมหมดเลยนะเดี๋ยวกูไปดูแข่งแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูแข่งแป๊บนึงมันก็จบละ
โอเคครับลุง
ไอ้เหี้ย เวทหน้ายาว
Microphone activated.
ไอ้ตอนไปแล้วเหรออ๋อไปเสียไปละ
พี่เสียหมดแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวกูตาย
แก๊งที่รับคนหรือเปล่าครับ
กลัวไม่ได้ยิน
ใช่
เขายังวุ่นกับแอดมินอยู่เลย ตีทำอะไรหรือ
ไม่ว่าหวานเกินไปไอ้ที่นี่หวานทั้งแท่งไอ้เหี้ย แต่เราจะติดตัด
มีคาสายด้วยเดี๋ยวนี้เขาใช้ทิกคาสายกันเหรอเป๊ป
มีคอมเลย
User disconnected from your channel.
เป๊ปด้วยเขาใช้ทิกคาสายกันอะ
คาสายฟาร์มใช่ไหมพี่
เออ
ใช่พี่ เดี๋ยวนี้เขาใช้ที่คาสายฟาร์มกันฟาร์มแยกกันก็แบบก็คุยกันได้ชิวๆอะพี่
เดินเกมต้องใครวะ ใครอะ พี่เขียว
บอลงอมจัด
มีหมอนะโอ้ยมันมา โอ้ยมี
น่าจบแล้วจบแล้ว อุ้ยรอดปะเนี่ยบอล3 นาที โดดนะเนี่ยรอดนะเนี่ย3 นาที
ชนกันเองได้
ฮัลโหลในวอลช่วยด้วยช่วยด้วยกำลังล่อไปหน้าคุก
ไฟนี้อาจจะไม่เจ็บกว่าที่คิดนะ
หน้าคุกรับให้หน่อยหน้าคุกกำลังถึงหน้าคุกแล้วรับหน่อย มันมี4-5 คันเลยมาแล้วมาแล้วยางแตกเห็นปะสวนไปเลยปั๊มสวนไปเลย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 ญาติมาทั้งนั้นเลย
วันนี้อยากเล่นอาม่าวันนี้จะเล่นอาม่าครับอยากเล่นอาม่า
โอเคสะพานเหมือนก็มี ใกล้เอ่อแล้วของผมใกล้เอ่อแล้วเนี่ย
เออบอมงอนนั้นจะ ทีมไม่เข้าขาเป็นผมผมว่างอม
ผมหลุดแล้ว
ไม่ใช่แค่บอมหรอกบอลหรอก แบบสู้ไม่ได้เลยอ่ะสู้ไม่ได้เลยอ่ะ
เราจะเออว่ากูเออแน่เลยเนี่ยไอ้เชี่ย มันไม่ได้แล้วถ้ามันได้ซ่อมอ่ะ
ถ้าชวนต๊อดเหรอผมว่าชวนต๊อดไปเล่นเกมผีดีกว่า ไปเกมเมื่อวานอ่ะคอนเทนต์ละ คอนเทนต์อ่ะผมชวนต๊อดไปเล่นเกมนั้นดีกว่า เดี๋ยวเราแข่งจบก่อนเราแข่งจบก่อน ไอตอนเป็นสตรีมเมอร์เดี๋ยวพวกเราคือเราคือสตรีมเมอร์อะเราคือยูทูบเบอร์อะ ผมมองว่าเกมนี้มันเหมาะกับเราเว้ยหายอดวิว
เราชนแทบจะชั่วโมงละไฟเนี่ยนะ ไม่ถึง70แล้วประมาณ60นี่แหละ
ได้เดี๋ยวชวนให้ตอนชวนให้ตอนชวน เออต้องชวนตอนนี้นะหนึ่งชวนต้องชวนตอนนี้ ชวนกัน
ครับลุง
ตอนมันจะมีเกมหนึ่งเล่นเปล่า
เกมอะไรครับเกมอะไร
มันเป็นเกมเกี่ยวกับยูทูบเบอร์เว้ย ก็คือเราต้องถ่ายทอดสดเพื่อให้คนดูเยอะๆมันเล่นกันได้4 คนอะสนุก
อืม ได้เดี๋ยวดูขอดูก่อนได้ไหมลุงขอดูก่อนได้ไหมครับได้ครับได้ครับ
ได้ เออแล้วบอล
จะเอ่อแล้วจะเอ่อแล้ว
20 วิ
หน้าโฮมโปรนะหน้าโฮมโปรนะ ใกล้แล้วใกล้มากใกล้มากนับนาทีได้
ดูก่อนถ้ากลับบิด
อยู่ตรงสะพานอ่ะ
หมายถึงดูไอบอลก่อนเปล่าอะไรอย่างงี้
รถไฟหน้าโฮมโปรเห็นปะเห็นปะเห็นกันปะ
เออมึงหา124พี่
ไม่น่าได้
ไม่มีเลยพี่มันมีตั้งคิวดักไว้หมดเลยที่ผมไล่หาดูเมื่อกี้ตัวถูก
กูอยู่ไหน
ดันได้ตรงนั้นอ่ะ
แล้วกูอยู่ฟาร์มไก่อภิชาติมีที่นี่ด้วยเหรอเนี่ยที่ไหนอ่ะ
เมืองบนปะตรงเนี้ย
What the fuck มันคือที่ไหนวะเนี่ยแล้วกูออกไงอ่ะ โอ้โหไหล
ในเมือง นี่ไงเมืองบน
ไอ้เหี้ยแม่งมาเกิดฟาร์มไข่อภิชาติไอสัตว์กูจะหลุด
ไอ้เหี้ย
ต้องรอ
มาดิมาเลยอ่ะมาดิ
จะรับก็รับแล้ววิธีอ่ะไอ้เหี้ย
เออกูอยู่เมืองบนละ มารับกูหน่อยได้ปะ
ต้องรอผมลงส่งกลับปะพวกเราอ่ะ เอาคนหนึ่งเมืองบน
รับกูหน่อย
ไอ้เติม
มึงต้องรวมคุยกันเลยนะเว้ยแม่งไม่ไหวว่ะน้อง
ไม่ไข่ไม่ไข่ไม่ไข่
ต้องซ้อมเยอะๆว่ะพี่
แต่นะพี่
สงสัยมันไปโดนลบอะไร
มันกลับมาเป็นไข่ต้มแล้วนะ
อะไรตรงไหนเปล่า
ต้องเล่นกันให้เข้าก่อน
ไม่ไข่นะ
มาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ให้มันโดนปืนเขาทุกไฟ
66
ใช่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 มึงรอบเนี้ยมึงแพ้เต็มๆเลยไหมแม่งไม่ไหวว่ะ
มันไม่ไหวจริง
ผมว่าเรายังซ้อมไม่เยอะพอว่ะพี่
ปืนมันคุมทุกไฟเลย
มึงจะตามคนมาซ้อมยังไงวะขนาดกูยังตามมาไม่ได้เดี๋ยวคนนั้นคนนี้ลาอะไรมั่วซั่วหมดว่าเราต้อง fix ไว้แล้วว่าใครจะเล่นอะไรเนี่ยจบแบบเนี้ย fix ไปเลยแล้วก็ใครเล่นไม่ได้ก็เอาออกไม้ใครโง่ก็เอา
มันไม่ได้พลิกตัวเลยเหรอไอบอลอ่ะ
ใครไม่มาซ้อมก็ไม่ต้องให้มันเล่น
ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้น
เป็นตัวตลก
ใช่เพราะว่า
เคสหน้าคุก
ในบ้านเราลากเยอะยากกว่านี้
มาดิ อยู่
มารับกูคนเดี
เกือบ70อ่ะ
ขึ้นเขากังหันขึ้นเขากังหันเขากังหัน
เดี๋ยวกูว่าเหมือนจะ
70ได้นะเนี่ย70ได้นะ
ยังไม่เอ๋ยังไม่เอ๋ตรงกังหันยังไม่เอ๋ตามเลย
ใช่ใช่แต่หน้าที่แต่ละคนต้องไม่เหมือนกันครับอย่างผมเนี่ยผมโดนจับไปวางเป็นหน้าที่คุมเพื่อนเนี่ยใครหลุดโฟกัสอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นคนเอากลับมา เพราะไอ้เซิร์ฟมันสั่งผมไงให้ผมมันชอบตำแหน่งนี้ผมมากกว่ามันก็เลยสั่งผมไปเล่นตรงนั้นต่อไปนี้ผมก็น่าจะเล่นตรงนั้นอะคิดว่าไอ้เซิร์ฟมันสั่งไว้แล้วอะต้องฟังกัปตันทีม
อยู่หน้าคุก
5949615 5949615
จบยังวะหรือยังไม่จบ
จบแล้ว4 นาทีเนี่ยมันจะจบแล้วเนี่ยแล้วมันหมดเสร็จแล้วจบมาจับมารับกูหน่อยปั๊มเมืองบน มารับกูหน่อยปั๊มเมืองบน
ตำแหน่งครูเด็กง่ายๆเลย ตำแหน่งด่า ใครหลุดตำแหน่งได้ยินเสียงกูเข้าไปในหูแน่ทั้งวันอะ คือมันวางตำแหน่งผมไปแล้วเยี่ยเซิร์กอะ
บอกมันว่าไฟไม่ปืนไหมเอาไหมไม่ปืน
เวลาผมหลุดโฟกัสอะไรเงี้ยถ้าพี่ด่าทีนึงโอเคสติกลับ
อ๋อที่กูด่ามึงหน้าที่มึงไม่ใช่ตรงนั้นนะ
ไอ้สติผมกลับมาโอเค
มันเพลินไปหน่อยไม่เข้าใจแหละเข้าใจแหละวงไฟบางทีมันห้ามตัวเองไม่ได้เว้ยมันไหลตามน้ำไปเว้ย พอเพื่อนแบบไปมันเห็นแล้วเราอยากไปอ่ะ มันสติเราไปตรงนั้นแล้วมันก็ต้องดึงกลับมาว่าหน้าที่มึงคือตรงนั้น
ใช่
อายุตัวอย่างกูเห็นช็อตมึงใช่ป่ะที่มึงจะไปฆ่าเขาในกรณีที่มึงจะไปฆ่าเขาเนี่ยมึงจะเสียเวลาไปฆ่าแต่ถ้ามึงไปชุบเนี่ยเพื่อนก็จะกลับมาได้เยอะกว่านะครับป่ะเผื่อมึงฆ่าเขาไม่ได้ด้วยตรงนั้นอะ
ได้พี่
ไอเรื่องเงินช่างมันไม่เป็นไรน้องเอาใหม่
ผมไม่ได้ซีเรียสเว้ยผมเจไอผมพลาดได้แพ้เป็นเว้ย พี่เห็นผมเป็นคนยังไงวะแพ้เป็นเหรอผมแพ้เป็นผมสวนกลับไปหมดแล้ว ซีเรียสพี่เอาอะไรมากเอาไหม
ไม่เยอะเพื่อน
รายการใหญ่ขนาดนี้
อยู่ตรงเรเวลทะเลทราย
ว่านะพี่ชาย
มึงไปคุยกับมันว่าอะไรไอ้นั่นสำคัญกว่าเงินอีกไอ้ที่มึงไปบอกกับมันอะ
ตอนนี้ก็70 72-0ไงก็เดี๋ยวเจอบ้านผมต่อไงมันแข่ง2แมตช์ไม่ใช่หรอมันไม่ได้วัด1แพ้ชนะนี่
ก็คือวัด
เขานับไม่รายการนี้เขาไม่รายการนี้เขานับเป็นแต้มไม่ใช่หรอไม่นับเป็นแมตช์
ไม่ที่มึงคุยกับมันคือไปกลับหรอหรือว่าไง
ก็ต้องชนะก็ชนะแพ้ไงพี่ถ้าผมแพ้ผมก็ทำไง
อ๋อโอเค
อันนี้ก็คือเขานำมาโอกาสชนะเขาก็80แล้วตอนเนี้ย ก็ต้องให้โอกาสหน่อย
ร่วมเหมือนกันนะ
ได้พี่ได้ไม่ซีเรียส ไป
นี่มา
เฮ้ยใครอ่ะใครอยู่ฝั่งนั้นช่วยด้วย
เดี๋ยวครับไปยังพี่
เดี๋ยวมึงจะขึ้นรถเหรอน้อง
มีคนมารับกูแล้วมีคนมารับกูแล้ว ไปสภาเลยดีกว่าน้อง
เลยแหละ
แวะรับปั๊มจรวด
ปากกาช่วยพี่หน่อยปากกาควักปืนยิงสวนมาดิมันกดพี่เนี่ยน้อง
อยู่ไหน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 ขอโดนด้วยอยู่ไหน
รวมสภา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 
รถไปเครียดดี
ไปกับพี่เลสแล้ว
พี่เอาไปเดียวหายเลยสัตว์
พี่เอามัน
เฮ้ยมึงเลิกปัญญาอ่อนก่อนนี้มารวมสภาก่อนมึงไม่คุยเรื่องข้อผิดพลาดมึงเลยเหรอ มึงจะแบบเป็นอย่างนี้ไปตลอดไม่ได้นะเว้ยมึงไม่อยากเก่งขึ้นกันเลยเหรอวะ
กฎมาเฟียข้อ7
มึงพวกมึงทำได้มีปัญญาทำได้แค่นี้มึงไม่คิดว่ามึงจะพัฒนาตัวมึงให้เก่งขึ้นกว่านี้เหรอ
ได้บิดลุมได้ลุม
ไหวไหมพี่บอลไหวพี่
ไหวเชี่ยอะไรถ้ามึงอยากพัฒนามึงต้องมาคุยกัน
ไอพี่สภาผมไปอยู่
เสียตังค์เขาไอ้เหี้ยเอาอะไรมาก
User joined your channel.
ไปสภาไปสภาไปสภา
ยากนะออนพูดกันตรงๆอ่ะมึงเห็น damage ค้อนกูตอนนี้ไหม
อย่ามีอาการเบบ
มึงเห็น damage ค้อนกูตอนนี้ไหม
อย่ามีอาการ อย่ามีอาการ
ไม่มีใครมารับได้ปะ
10,000นะ
อย่ามีอาการไม่บอกว่าอย่ามีอาการ
โอ้เหี้ย
มึงมานี่มามึงเอา skill มาให้หมด
โอ้ยเอากูไปหมดเลยไอ้เวน
ออกมาเลย
มึงเอามาให้หมดเลย
ธนาคารใหญ่
ไปรวมอยู่ไอ้นี่นะเฮ้ยตีกันมันตีกันทำไมอ่ะ
กูไปกินข้าวก่อนกด slow ไปก่อนตอนนึง
ไม่รวมสภาเหรอ
พี่มีใครรับได้ปะจีเล็กซัมเมอร์
มารับไปรับพี่เดี๋ยวไปรับเอง
จีเล็กซัมเมอร์นะ
ตาเลย
รวมสภารวมสภามันจบแล้วไอ้เหี้ยรวมสภา
หยุดธนาคารใหญ่มีใครมารับได้ไหม
แวะไปรับหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ปั๊มหัวใจกำลังไปรอแป๊บนึงนะ
มันเอาสุดนาทีท้ายยังตี <laughs> เออเสียงงอมจัดอะบอล
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังพี่รถตีใครอะ
เสียงงอมมากอะ
คันใหญ่พี่
สุขสันต์วันเกิดครับวันเกิดสุขสันต์วันเกิดนะน้องชาย มีคนซื้อเค้กให้ยัง ถ้าไม่มีพี่ก็ไม่ซื้อให้หรอกถามอย่างนั้นแหละ
เออกูไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย เล็กน้อยไอ้สัตว์ เชี่ยทำไมวะไอ้เหี้ย พัฒนาตัวเองดีกว่าไปมึงจะเอายังไง
คือตอนเนี้ยสิ่งเดียวผมมองว่าไดมอนเฮดฝีมือแม่งมีทุกคนอยู่แล้วเว้ยตอนเนี้ยจากดูจากรูปไฟนึกภาพปะมันมีอ่ะมันมีกันทุกคนอยู่แล้วแต่เสียอย่างเดียวคือความสามัคคี คือตอนเนี้ยความสามัคคีเลยอย่างเดียวเลยเล่นไม่เข้าขากันเลยวันเนี้ย
พวกมาสภาให้หมดนะ
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ไดมอนเฮดมีหน้าที่อะไรบ้างแต่ละคนอ่ะอย่างผมเนี่ยผมมีไอ้ตี ไอ้เซิร์กโอดี้ หลายๆคนแก๊งแต่ละแก๊งช่วยมาเสริมช่วยกันพูดฮกซุนช่วยกันแนะ แต่ละคนมันตอนนี้ดู JK แฟมเซตนี้ดิเห็นไหมเริ่มวันแรกจำวันแรกได้ปะ กูถามเหมือนคุยกับผีอ่ะ กูคุยอ่ะ เอ้ยคุณน้องชาย5 sub thank you เอาดีเงินเดือนออกอันเนี้ย ตอนแรกนี่เงียบอย่างกับปลาช้าเหมือนคุยกับผีอ่ะ พอหลังๆเนี่ยไอสัตว์หยุดมันบัฟยังหยุดไม่ได้อ่ะ
ถ้ามีปัญญาแค่นี้กูจะได้ไปขอสละสิทธิ์รอบหน้าให้ ใจมึงจะสู้อยู่หรือเปล่า
เฮียสภาสวยจัด
มึงเก่งขึ้นไม่เป็นหรอเฮียหรือมึงยอมรับ
เฮียสภาสวยจัดไอ้เป๊ป ไอ้เฮียยังสวยอ่ะ เอ็งมึงหาแบบนี้มาลงบ้างดิโคตรสวยเลย เนี่ย เฮ้ยเหมือนกูเห็นมีเห็นอะไร JK ด้านหลังวะใช่ป่าวะ อะไรวะที่กี้นั่น JK ด้านหลังเหรอวะแวบๆไม่ใช่ปะ ไม่ใช่ สวยวะอันเนี้ยสวยจัด หอดูดาวมันเปลี่ยนใหม่หมดเลยเหรอหอดูดาวอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรสวยอ่ะ เจลรู้ละ
อ้าว
ไปได้ไอ้เด็กกระโปรงไป
สวยกว่าสไตล์อีก <laughs> เออ ก็เหมือน 1.0 นะไอ้เหี้ย
ตรงไหนพี่ผมถึงแลบ
มีอะไรดีมากกว่าแฟมหลักอีกไอ้สัตว์ 1.0 นะ
ถนนเลยถนนโล่งเลย
ยอมผมยอม
ดูหมองเลยอะทำไมหน้าไม่
เฮ้ยไม่หมองผมพลาดเอง ผมพลาดเอง
ไม่แต่เรื่องพูดถึงเรื่องดับเบิลเทสนะผมยอมรับในใจดับเบิลเทสนะไม่ว่าจะกี่เจนพวกมันแพ้มาตลอดนะผมจะบอกให้ตอนมาอยู่แฟมแพ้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  แพ้มาตลอดแต่ผมเชื่อได้ว่ารอบหน้ามันจะไม่แพ้จริงๆจริงๆเพราะว่าเรารู้มือกันอยู่ แพ้ก็สู้อ่ะเรารู้เราเคยตีกับดัมเบิลเฮดมาเยอะเรารู้จักดัมเบิลเฮดมาเยอะผมว่าน้องๆมันกลับมาสู้ได้
ผมยินดีที่ทำตามอยู่แล้วถ้าคุณชนะจริงๆอ่ะ รอบนี้ก็เป็นรอบของคุณถูกต้องคุณนำผมไปแล้ว70รอบหน้าก็เป็นรอบของผม
กำลังจะบอกว่าเขาจะถอนเราเนี่ย200แต้มเลยนะคะวันนี้
เกินไปว่ะอันเนี้ย ก็ทีใครทีมันครับบ้านใครบ้านมัน
ใช่
ครับก็ผมไปบ้านคุณก็
แต่รถบ้านผมแท็กวิ่งแค่220เองนะ ชน2ทีพังอ่ะลากยากชิบหายอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ว้าวุ่นเหมือนกันครับ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญทั้งสองฝั่ง
ไม่โม้ดิมันมีเคสเพื่อนด้วยนะ
เดี๋ยวเรา
ได้ครับได้ครับใช่ที่นู่นมีเคสเพื่อนด้วยอุ้มขึ้นรถไม่ได้ด้วย ฝึกเยอะๆนะครับ อุ้มขึ้นรถไม่ได้ที่
ได้ครับเต็มที่อยู่แล้วครับเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ว่าอุ้มฉุบได้ถูกไหม
เอาได้ครับได้ นะครับ
โอเคครับก็เป็นเกียรติมากจริงๆเลยนะครับที่ Diamond Head หรือ DMH เนี่ยได้มาเยือนที่ดาวทาวถึงแม้ว่าตอนสกอร์ตอนจบเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่เนาะในฝั่งของ Diamond Head แต่ ถ้าเราดูรูปเกมจริงๆแล้วเนี่ยตอน fight จริงเห็นได้เลยว่า Diamond Head เนี่ย ตอน fight จริงเห็นได้เลยว่า น้ำสมเนื้อแบบที่เบลได้พูดในตอนแรกเลยว่ารู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ Diamond Head ได้
แล้วดูไอ้เหี้ยนี่ดิ
ทำไมพี่ยังเหลือเต็มเลยเนี่ย ตัวแสบ
แล้วดูทางนี้ดิ ดูไอ้เหี้ยนี่ดิ
พี่ยังเหลืออีกตั้งหนึ่งอันเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ย
ถูกหนูมีสีเขียว10 10 10 11แล้วก็
รอมอจัดไอ้เหี้ย
สีขาว7สีม่วง1
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้แร่
ไม่มันมีน้องคนหนึ่งเมื่อวานนี้ผมได้คุย น้องคนเนี้ยเขาคุยกับผมมานานละ <coughs> ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานนี้โทรคุยกันเรื่องรถ R34 นั่งคุยกันน้องมันไปซื้อมาแล้วจะมีรุ่นพี่จะมาซื้อรถผมอะไรประมาณนี้เราก็ได้คุยกันพี่จำผมไม่ได้เหรอที่พี่ซัดกับผมอะ ประจำเลยนะ R35 เอ้ามึงเองเหรอ เฮ้ยผมอยากเล่น GTA ด้วยบอกมามาเรียบร้อยเข้ามาเล่นเรียบร้อยแล้ว ไอ้นี่ไงที่คลิปอยู่ใน TikTok อ่ะ ที่ ผมขับ35แล้วเขาขับเบนซ์อ่ะ ผมก็ถามว่าเบนซ์เองกี่แรงม้ามันบอก700แรงม้า
เรื่องรถช่างมันดีกว่า
จริง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ในวันที่คุณไปเยือนที่ของผม ผมจะฝึกให้
C43 อ่ะใช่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  C43 อ่ะที่ตีเล่าให้ฟังนั่นแหละที่ตีเล่าให้ฟังอ่ะคนนั้นเลย ที่ตีเล่าให้ฟังอ่ะ
ไข่ต้มดีๆครับเนี้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยอย่าไปย้ำเขาเยอะไอบอลมันงอมอยู่
ไม่ได้ซีเรียสก็ลองเอาชนะพวกผมให้ได้สิ ไปที่ผมบ้างก็ลองดูกัน
ไม่กินไข่แน่นอน
ไม่มี
มาไอติม
ก็รู้มือก็รู้มือก็รู้มือ
เราไม่ก็ระวังแบบว่าคาบ้านนะครับผมก็รออยู่นะครับรอชมอยู่นะครับไดมอนด์เฮดสูตรสีชมพูก็น่าจะเหมาะกับบอลดีนะครับ น่าจะเหมาะกับบอลดีนะแล้วก็เขียนอย่าลืมนะครับใต้ตีน XD นะครับ อย่าลืมนะ
ได้ครับได้เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมสั่งทำไปเลยเดี๋ยวผมสั่งทำไปเลย
คุณพูดอย่างนี้ผมก็ใจชื้นหน่อย
อันนี้เสร็จไปขึ้นตัวแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวผมไปเดินหาบ่อยๆผมจะไปดูนะผมจะไปสอดส่องนะว่าเปลี่ยนหรือยัง
ได้ครับได้
ครับ
ไว้เจอกันครับขอบคุณมาก
ขอบคุณทางไดมอนด์เฮดด้วยนะครับไอ้ ที่ผมรับเกินอะไรไปขอโทษด้วยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ผมว่าจะได้สนุกกันดีครับ
หัวหน้าแก๊งเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ด้วยนะครับหัวหน้าแก๊งครับ
ขอบคุณหน่วยงานด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอไปดูไอ้เหี้ยมากระเหว่าก่อนไอ้สัตว์ ตัวปั่นเลยเหี้ย